อ่าสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้เราก็อ่ามาเที่ยวพาแอดมาเที่ยวเล่นกันในพีระมิดนะครับชั้นใต้ดินนะครับ มาตีวัวเล่นนะฮะผม นี่ นี่กาต้าผมเป็นกาต้าตีประเภทสัตว์นะครับ มันก็เลยคีค่อนข้างจะถี่ยิบเลยนะฮะ นี่ครับ นี่สามร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ แล้วก็อย่าลืมเอา Enchant Poison ใส่เข้าไปด้วยนะครับผม นี่มันจะกลายเป็น สามร้อยแปดสิบ เลยนะครับ เนื่องจากวัวเป็นธาตุไฟเลเวลหนึ่งหรือสองนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะครับ ทำให้โดนพิษแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สบายเราเลยนะครับสำหรับแอดนะฮะ ใส่ปุ๊บนี่คี คีแรงขึ้นมาอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ยลืม มัวแต่พูดเพลินนะครับ ผมเกือบตาย เมื่อกี้โดน Heaven Dive เข้าไปนะครับ ที่จริงมันต้อง back อ่า backsliding ดบ backsliding หลบหลบนะครับผม มัวแต่พูดเพลินไปหน่อยนะครับผม นี่ คือถ้าเห็นว่า backsliding ไม่ทันก็กดวิ่งเลยก็ได้นะครับ เมื่อกี้ผมลืมไปจริงๆนะครับ มัวแต่พูดเพลินๆอยู่นะฮะ นี่ครับ ก็คีประมาณสัก สี่ร้อย นะครับ ถ้าศัตรูติดพิษก็จะคีสี่ร้อย เลยนะครับ อ่า ผมผมคีประมาณ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยเก้าสิบ สามร้อยแปดสิบ อะไรเงี้ย ถ้าศัตรูติดพิษก็ อ่า ลดเดฟศัตรูอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เนื่องจาก อ่า สภาวะติดพิษของมันนะครับผม ก็แอดที่อยู่ที่นี่ก็ถ้าใส่ Enchant Poison ก็เก็บเลเวลง่ายขึ้นนะครับผม นี่ กดไม่ค่อยติดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีวิธีเพิ่ม damage อีกวิธีหนึ่งนะครับผม ซึ่ง อ่า อันนี้ใช้ตังค์เล็กน้อยนะครับผม ก็คือ คือ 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 คือการไปเคลือบธาตุนั่นเองนะครับผม ก็ตรงเซิร์ฟผมเนี่ย ตอนนี้มันมีบริการเคลือบธาตุอยู่นะครับผม อยู่ตรง แถวแถวกลุ่มวาร์ปด้านล่างครับ ไหนว่า นี่ครับเคลือบธาตุ นี่ครับอ่า Sage เดี๋ยวจะมารับ job เคลือบธาตุกันนะครับผม ก็เคลือบได้ทั้งดินน้ำลมไฟแล้วแต่ skill ที่เขาอัพนะครับผม นี่ อ่า คนที่จะเคลือบธาตุเนี่ยต้องอยู่ในตี้ อยู่ในตี้ของ Sage นะครับผม นี่เขารับเคลือบ สิบเอ็ด เค นะครับ อ่า เอาน้ำนะฮะ เราจะเคลือบน้ำจะไปตีวัวนะครับ อ่า นี่ครับ เราต้องเข้าตี้ของ Sage ก่อนนะครับผม อยู่ในปาร์ตี้เดียวกันนะครับ แล้วก็ อ่า เอาตังค์ให้เขาไปนะครับ ค่าเคลือบ สิบเอ็ด เค นะครับ สิบเอ็ด เค เนี่ย ถ้าเคลือบเลเวลห้าเนี่ยจะอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ก็เพียงพอแล้วต่อการเก็บเลเวลนะฮะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เคลือบเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันมีสัญลักษณ์ตรงด้านขวานี้นะครับ ว่า อ่า เคลือบอะไรมานะครับ อ่า อย่างอันนี้เป็น กิฟซึนามินะครับผมผมเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็ได้เป็น อ่ามันชื่อสึนามิมานะครับ เมื่อกี้เหมือนโจรตัวเมื่อกี้นะครับ มันจะเคลือบธาตุลมนะครับ เป็นเคลือบทอร์นาโด กิฟทอร์นาโดอะไรสักอย่างแน่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะแรงขึ้นไหมนะฮะ มันก็ต้องแรงอยู่แล้วจะดูว่ามันแรงแค่ไหนนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยมาเคลือบเหมือนกันครั้งแรกเนี่ย อ่าถ้าใครแบบอยากสะดวกกว่านี้นะครับ ก็ปั้น Sage ไว้นะครับ แล้วก็เอา skill เคลือบธาตุเข้าไปนะครับสี่ธาตุเลยก็ได้นะครับ หรือสามธาตุก็แล้วแต่ธาตุดินไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกนะฮะ นานๆจะใช้ทีนะครับ เอาสามธาตุก็ได้นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ นี่ของผมนี่ขี้เกียจปั้นนะครับ ก็มาใช้บริการเขาหน่อยนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ อีกอย่างนึงคือห้ามเปลี่ยนอาวุธนะครับผม ถ้าเปลี่ยนอาวุธเนี่ย ไอ้ที่เคลือบไว้จะหายไปนะครับ หลักการเดียวกับไอ้ Enchant Poison เรานะครับ ที่เคลือบอาวุธเป็นธาตุพิษครับ แต่นี้เคลือบเป็นธาตุ อ่า ของผมเป็นธาตุน้ำนะ นี่ดูกัน หืม จากสามร้อย อ่า สามร้อยเก้าสิบนะครับ เคลือบก็แรงขึ้นอีกร้อยหนึ่งนะครับ ที่มันแรงแค่ร้อยเดียวก็เพราะว่ามันไปคูณกับ อ่า เปอร์เซ็นต์ของ Attack อาวุธนะครับ และ ของผมเนี่ยเป็นจูนะครับผม อ่า พอเพิ่ม ตัวคูณธาตุไปคูณที่ Attack อาวุธนะครับ ไม่ได้คูณ Attack รวมนะฮะ ดังนั้นก็อาจจะไม่ได้แบบโป้งป้างคูณสองคูณสามอะไรขนาดนั้นนะฮะ นี่ครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะครับ เพิ่มอีกร้อยหนึ่งเนี่ย ก็ลองคิดดูนะครับว่าหนึ่งร้อยเนี่ย อ่า ได้เท่าไหร่นะฮะ เพราะเรา จากสี่ สามร้อยนะครับ สี่ร้อยตอนต้นครับ ขึ้นเป็นห้าร้อยนะครับ ก็ขึ้นสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เหมือนกับเราฆ่ามอนเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ นี่ครับ แต่ถ้าใครใช้พวก อ่า กาต้า จามา อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย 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 อีกแล้ว พลาดนะครับ พลาดนะครับ เมื่อกี้ มัวแต่พูดเพลินอีกแล้วนะครับ ดูงี้กดวิ่งไปเลยนะครับ อ่า ระวังด้วยนะครับ ถ้าแอดเลือดน้อย เลือดน้อยๆเนี่ย โดนทีเดียวก็ตายแล้ว เมื่อกี้ผมนี่แดงเลยนะครับ เลือด สามพันแปดร้อย เนี่ย นี่ ก็คือเวลาใช้เคลือบธาตุมันก็เหมือนเราตี monster ตายเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทำให้ เก็บเลเวลเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดตรงๆกันอย่างนั้นเลยนะฮะ อ่า ถ้าใช้พวกจามาหรือกาต้าเนี่ยมันจะโตคูณเยอะกว่านี้นะครับ มันก็จะได้ damage แรงกว่านี้นะฮะ นี่ของผมนี่ก็โอเคแล้วนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม ก็อยากให้รู้ไว้ว่าแอดเราก็แรงได้นะครับ แต่ใช้ตัวช่วยคนอื่นหน่อยนะครับ มี เอ บี มีเคลือบอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ใช้เข้าไปนะครับ อ่า ถ้าใครไม่มีเคลือบก็ไม่เป็นไร ก็ใช้ Enchant Poison ไปนะครับ ก็ช่วยได้นะครับ ถ้าตีให้ถูกธาตุอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ อ่า เราก็ต้องหาทางเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวเองให้ได้แหละครับผม ถ้ารักจะเล่นสายนี้นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ